เอเมนเราอธิษฐานด้วยกันไหมครับวันนี้เอเมนนะครับเดี๋ยวเราอธิษฐานด้วยกันนะ เอเมนพระบิดาเจ้าเราขอ อธิษฐานพระเจ้าเราขอชำระชีวิตของเราด้วยกันครับ พระบิดาเจ้าเรารู้ว่าพระองค์ได้ทรงโปรด เจิมเราทั้งหลายในวันนี้ ข้าพระองค์อธิษฐานขอการชำระ โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าชำระใจท่าทีความคิดของเราต่างๆพระเจ้าข้าเพื่อเราทั้งหลายจะได้ถวายเครื่องบูชา ที่มีชีวิตอันบริสุทธิ์ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าขอพระองค์ได้ทรงโปรดเมตตาอย่าให้มีสิ่งใดเป็นอุปสรรคพระเจ้าข้าความผิดบาปสิ่งหนึ่งสิ่งใดพระเจ้ามามากั้นขวางที่เราไม่สามารถจะพบกับพระเจ้าหรือไม่มีเสรีภาพพระเจ้าข้าขอพระองค์ได้ทรงโปรดเมตตาชำระหัวใจเราทั้งหลายพระเจ้าข้าวันนี้ขอพระองค์ได้ทรงโปรดเมตตาอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนอธิษฐานพระเจ้าให้เรานมัสการพระเจ้าแม้เราร้องเพลงเราเล่นดนตรีแต่ทุกอย่างให้เป็นการนมัสการพระเจ้า เอเมนพระบิดาเจ้าวันนี้ขอพระองค์ได้ทรงโปรดเมตตา อวยพรพระเจ้าข้าทั้งนักร้องเครื่องดนตรีทุกชิ้นพระเจ้าข้าน้องแมน พี่เสือพระเจ้าน้องต้นน้ำเจนต้อมพระเจ้าน้องพลอยพระเจ้าข้าให้เครื่องดนตรีเสียงร้องทุกชิ้นนั้นพระเจ้าข้า
สวัสดีครับ
แม้เราจะพาที่ประชุม นมัสการแต่ส่วนตัวเราจะนมัสการพระเจ้าพบกับพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาให้เรามีเสรีภาพมีความชื่นชมยินดีในการนมัสการพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตานำข้าพระองค์ทุกคนในวันนี้พระเจ้าข้าเราจะพบพระเจ้าทั้งที่ประชุมพระเจ้าข้าจะไม่มีคนหนึ่งคนใดเลยที่ไม่พบกับพระเจ้าขอพระองค์ได้ทรงโปรดเมตตาขอพระญาณของพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตา ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า นี่คือข้อสุดท้ายนะครับอธิษฐานขอพระญาณพระเจ้าทรงโปรดเคลื่อนไหวในเช้าวันนี้ พระยานมาแตะเราพระยานมาสัมผัสเราทุกคนพระเจ้าข้าวันนี้เอเมนพระบิดาเจ้าอธิษฐานขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าได้ทรงโปรดเคลื่อนไหวในที่ประชุมวันนี้พระเจ้าข้าเคลื่อนไหวพระองค์เองพระเจ้าข้านำเราไปพระเจ้าข้าแม้เราเตรียมหลายสิ่งหลายอย่างพระเจ้าข้าแต่หากพระวิญญาณจะนำเราพระวิญญาณจะเตรียมขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาชี้แนะนำเราทั้งหลายทุกคนพระเจ้าข้าวันนี้เพื่อเราได้พบกับพระเจ้าเราถวายเสียงการสรรเสริญเสียงดนตรีทุกชิ้นถวายดังพระวิญญาณได้สอนเราพระวิญญาณได้นำเราทั้งหลายทุกคนพระเจ้าข้าไม่ได้กำลังไม่ได้สติปัญญาที่มาจากเราพระเจ้าข้าแต่โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าที่เจิมเราทั้งหลายทุกคนพระเจ้าข้าที่เรานมัสการด้วยจิตวิญญาณ และด้วยความจริงขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตานำข้าพระองค์ทั้งหลายรวมถึงอาจารย์พี่น้องในที่ประชุมด้วยพระเจ้าข้าแม้หลายคนอาจจะมาเป็นครั้งแรกขอพระเจ้าแต่ต้องสัมผัสเขาพระเจ้าข้าจิต คนมาเปิดใจเขาให้พระวิญญาณได้มาเปิดใจเราให้หัวใจทุกคนวันนี้คนที่เชื่ออยู่แล้วให้เขาได้พบกับพระเจ้าให้เขาได้สัมผัสความรักของพระองค์สัมผัสน้ำพระทัยของพระเจ้าผ่านการนมัสการพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
พี่น้องเปิดไฟก่อนได้ไหมเปิดไฟก่อนได้ไหม เอเมน พี่น้องครับเวลานี้เราอยากจะขอนำพี่น้องเนาะ เข้ามาสู่บรรยากาศนะครับของการนมัสการพระเจ้า ขอให้พี่น้องได้เงียบนะครับสักครู่หนึ่งนะครับให้เราได้เตรียมใจของเราด้วยกันเช้าวันนี้ ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับขอสวัสดีทุกคนนะครับซ้ายขวาหน้าหลังตรงกลาง พี่น้องพระวจนะของพระเจ้าบอกว่าจงมอบงาน ของเจ้าไว้กับพระเจ้า และแผนงานของเจ้าจะได้รับการสถาปนา นะครับวันนี้ ก็จะเป็นอีกหนึ่งโปรแกรมของพวกเราเนาะ ที่เราจะมีโอกาสได้มาทำร่วมกันนะครับ ที่สำคัญนั่นก็คือว่าให้พระเจ้าอยู่ท่ามกลางพวกเรา เห็นไหมครับ ให้พระเจ้าเป็นผู้เคลื่อนงานของพวกเราที่เราจะทำร่วมกันวันนี้ตั้งแต่เช้านะครับจนถึงช่วงบ่ายและก็ช่วงค่ำด้วยที่เราจะมีโอกาสได้ไป ประกาศสมาเรียที่หมู่บ้านเอื้ออาทรสอง ครับ เวลานี้นะครับขอเชิญนักดนตรีพร้อมเนาะโอเคพี่น้องเราอธิษฐานด้วยกันนะครับขอพระเจ้าทรงนำ ให้เราได้หลับตาด้วยกัน ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า อยากให้พี่น้องได้หลับตาและก็สัมผัส ถึงพระเจ้า พี่น้องครับพระองค์พระเจ้าทรงอยู่ท่ามกลางเราทั้งหลาย เอเมนเอเมน ใช่แล้วพระองค์เจ้าข้า เช้าวันนี้เป็นวันสะบาโตเป็นวันบริสุทธิ์ เป็นวันที่พระเจ้าได้ทรงตั้งไว้เพื่อเราทั้งหลาย ก่อนอื่นเราต้องขอบคุณพระเจ้าขอบพระคุณที่พระองค์ได้ทรงนำเราทั้งหลายทุกคนวันนี้ ทำให้เรามีชัยชนะ ทำให้เราที่จะไม่พ่ายแพ้ต่อการหลอกลวง ทำให้เราชนะเนื้อหนังของเรา พี่น้องหลายคนกำลังเดินทาง พี่น้องหลายคนได้มาถึงสถานนมัสการเรียบร้อย ขอบคุณพระเจ้าขอบพระคุณพระองค์ พระบิดาเจ้าข้าเพราะเรารู้ว่าวันนี้วันสำคัญของพวกเรา วันนี้เป็นวันที่พระเจ้าได้ทรงตั้งไว้เพื่อเราทั้งหลาย พระองค์เจ้าข้าลูกขอเชิญองค์พระเยซูคริสต์ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้เกลือบขับเคลื่อน และก็ทรงเจิมเราทั้งหลายทุกคนที่นี่ด้วยพระองค์เจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้า ขอพระอันทรงฤทธิ์ของพระองค์ได้โปรดเจิมลงมาสู่พวกเรา ให้เราเต็มล้นให้เราเอ่อล้นด้วยความสุข ด้วยความชื่นชมยินดี ด้วยการที่เราได้มาอยู่ร่วมกันในท่ามกลางพี่น้องของเรา พระบิดาเจ้าข้า แต่ที่เรา จะร่วมกันเป็นหนึ่งเดียว เราจะร่วมกันในการนมัสการพระเจ้า ด้วยจิตวิญญาณของพวกเราทั้งหลาย ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้โปรดเคลื่อนใจของเราด้วยพระองค์เจ้าค่ะให้พี่น้องทั้งหลายทุกคนพระเจ้าวันนี้พระบิดาเจ้าค่ะ ข้าแต่พระเจ้า เอเมนฮาเลลูยา ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าใช่แล้วพระองค์เจ้าค่ะ ขอพระองค์ทรงโปรดได้รับเกียรติผ่านเราทั้งหลายทุกคนที่นี่ ขออัญเชิญพระองค์พระเจ้า ฮาเลลูยาในพระนามพระเยซู ในพระนามพระเยซู เอเมนเอเมน
เอเมน พระคำของพระเจ้าได้ กล่าวในพระธรรมสดุดีบทที่หกสิบสาม ได้กล่าวว่าข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ข้าพระองค์จะแสวงหาพระองค์ ในพระธรรมสดุดีบทที่หกสิบสามนะครับ บอกว่าข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ข้าพระองค์จะแสวงหาพระองค์ จิตใจของข้าพระองค์กระหายหาพระองค์ เนื้อหนังของข้าพระองค์กระเสือกกระสนหาพระองค์ ในดินแดนที่แห้งแล้ง ที่ซึ่งไม่มีน้ำ พระองค์ทรงอยู่ในสถานนมัสการ เพราะว่าความรักมั่นคงของพระองค์ดีกว่าชีวิต ริมฝีปากของข้าพระองค์จะยกย่องพระองค์ ข้าพระองค์จะถวายสาธุการแด่พระเจ้า จิตใจของข้าพระองค์จะอิ่มหนำ ปากของข้าพระองค์จะสรรเสริญพระองค์ ด้วยความชื่นบาน เมื่อข้าพระองค์ระลึกถึงพระองค์ เมื่อข้าพระองค์ได้ใคร่ครวญถึงพระวจนะคำของพระองค์ พระองค์ทรงเป็นความอุปถัมภ์ของข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะร้องเพลงด้วยความยินดี อยู่ในริมร่มปีกของพระองค์ จิตใจของข้าพระองค์จะแนบใกล้ชิด พระองค์ บรรดาผู้มุ่งหวัง เขาจะพบกับพระนามของพระองค์ เราเช้านี้เรานำใจของเรา มานมัสการพระองค์ ผู้ทรงเป็นพระเจ้าที่เราสรรเสริญพระองค์ วันนี้เรานำโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า ผู้ลงผู้ทรงเป็นเสรีภาพ นำเราทั้งหลายให้พบกับพระองค์ การนมัสการนั้นมาจากพระองค์ และเพื่อพระนามของพระองค์ พระองค์เจ้าข้าวันนี้จิตใจเราทั้งหลายมาด้วยความหิวกระหายพระองค์ ไม่มีความกังวลใดๆพี่น้องเริ่มต้นในที่ห่างกับพระเจ้า ไม่มีสิ่งใดเป็นอุปสรรคในการที่เรานมัสการพระองค์ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าช่วยเหลือเรา นำเราไปเถิดพระเจ้าข้า แม้หลายท่านอาจจะมาเป็นครั้งแรก หรือหลายคนกำลังเริ่มต้นรู้จักกับพระองค์ วันนี้ข้าพระองค์ได้เปิดใจ ของเราต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า เพื่อเราจะพบกับพระองค์ พระองค์ทรงเป็นความอุปถัมภ์ของเราทั้งหลาย พระองค์เป็นทรงเป็นความชื่นบาน เราอยากจะใกล้กับพระองค์ อยู่ใกล้ชิดกับพระองค์มากขึ้น ข้าพระองค์อยากจะรู้จักพระองค์ให้ลึกซึ้งมากขึ้น อย่างที่พระองค์ทรงเป็น อย่างที่พระองค์ได้ทรงกระทำในชีวิตของข้าพระองค์ พระองค์ทรงเห็นคุณค่าชีวิตของเราทั้งหลาย พระองค์ได้ทรงสละพระองค์ เพื่อนำลูกของพระองค์กลับมาหาพระองค์ ปลดปล่อยเราทั้งหลายพระเจ้าข้า ด้วยความรักของพระองค์ ผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์ ผู้เป็นที่รักของเราทั้งหลาย เราเข้าคามานมัสการพระเจ้า สรรเสริญพระองค์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการ จะไม่ขอไปไกลห่างจากพระพักตร์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการ อยู่ตรงนี้ที่พระบาท พระองค์อีกสักครั้งพระองค์ ข้าจะรักและบูชา นมัส ใจของเรา จะไม่ขอไปไกลห่างจากพระพักตร์ ข้าจะรัก และบูชา นมัสการ อยู่ตรงนี้ที่พระบาทพระองค์ เข้ามาพระองค์ เป็นเวลาของเรากับพระเจ้า หัวใจเราทั้งหลาย
อยากจะพบพระองค์ผู้ทรงดำรงในกาลเวลา
เป็นคำอธิษฐานของเราบอกพระเจ้า
อยากจะเห็นพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า
ของข้า
ข้าปรารถนา ได้อยู่ใกล้ชิดได้พินิ
ใช่แล้วพระองค์
จ ในความงา
อยากจะชมพระองค์
มอยากจะนั่งลงใกล้ที่เบื้องพระบาทองค์พระเยซู
ให้เป็นเวลาของเรากับพระเจ้า
อยู่ตรงหน้าพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า เพียงหนึ่งวันนี้ ได้อยู่ใกล้ชิดก็ดีกว่า พันวันในที่ใดๆข้าจะรักและบูชา นมัสการจะไม่ขอไปไกลห่างจากพระพักตร์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการ อยู่ตรงนี้ที่พระบาทพระองค์
ใช่แล้วจากหัวใจของเราทั้งหลาย เพื่อเราทั้งหลายจะเข้าสู่นมัสการพระองค์
อยากจะพบพระองค์ผู้ทรงดำรงในกาลเวลา
พระเจ้าผู้ทรงดำรงอยู่
อยากจะเห็นพระพักตร์ผู้เป็น
เป็นที่รักของข้า ข้าปรารถนา ได้อยู่ใกล้ชิดได้พินิจ ในความงามอย่าชู อย่าจะนั่งลงใกล้ที่เบื้องพระบาทองค์พระเยซู อยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์
ตรงหน้าพระพักตร์
ผู้เป็นที่รักของข้า เพียงหนึ่งวันนี้ใช่ แล้วพระเจ้าข้า อยู่ใกล้ชิดก็ดีกว่า พันวันในที่ใดๆข้าจะรักและบูชา นมัสการจะไม่ขอไปไกลห่างจากพระพักตร์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการ อยู่ตรงนี้ที่พระบาท พระองค์ข้าจะ ข้าจะรักและบูชา นมัสการจะไม่ขอไปไกลห่างจากพระพักตร์ นมัสการ อยู่ตรงนี้ที่พระบาทพระองค์ ข้าจะรักและบูชา อยู่ที่นี่กับพระองค์ พระเจ้าทรงอยู่ที่นี่ ทรงประทับ เหนือคำสรรเสริญ โอ้เราจะบอกพระเจ้า โอ้ จะไม่ขอไปไกลห่างจากพระพักตร์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการ อยู่ตรงนี้ที่พระบาทพระองค์สุดหัวใจเรา ข้าจะรักและบูชา นมัสการจะไม่ขอไปไกลห่างจากพระพักตร์พระองค์ข้าจะ และบูชา นมัสการ อยู่ตรงนี้ที่พระบาทพระองค์อยู่ตรงนี้ที่พระบาท พระองค์บอกกับพระองค์ อยู่ตรงนี้ที่พระบาท พระ องค์เอเมนฮาเลลูยา เอเมน ฮาเลลูยาพี่น้องดีใจไหมครับ พระเจ้าอยู่กับเราแล้วพี่น้อง
แม่
พระเจ้าอยู่กับคนข้างๆไหมครับ
แม่
เอเมนพี่น้องเราหมอกข้างหน้าดีไหมครับวันนี้เวทีจะโล่งๆแล้ว ให้เรามีเสรีภาพในการนมัสการพระเจ้าดีไหมครับ ขอเชิญผู้มีหัวใจการนมัสการมาข้างหน้าเลยครับ เอเมนให้เราเต้นรำเต้นโลดถวายพระเจ้าด้วยกัน ใครกระโดดได้ให้กระโดดด้วยกัน
แผ่นดินรวมร้องเป็นปี
เอเมน
ในที่สูงนั้นชื่นบาน
จักรวาลชื่นชมยินดี พระสิริของพระองค์
พระสิริของพระองค์
ครอบครอง
อยู่เหนือโลกา
เรายกย่องพระนามพระองค์เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์
เกรียงไกร
ฮาเลลูยา ใครรักพระเยซูอาเมน
เอเมน พระองค์ทรงยุติธรรม
ทรงรอบรู้ในทุกอย่าง พระปัญญา
เหนือความเข้าใจ
ใช่พระองค์ ฤทธิ์อำ
ฤทธิ์อำนาจของพระองค์ครอบครองอยู่เหนือโลกา
เรายกย่องพระนามพระองค์
เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่
ไม่มีใครสิ่งใดเท่าเทียม
พระองค์ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร
เรายกย่องเรายกย่องพระนาม
พระองค์
แผ่นดินสวรรค์จะนมัสการพระเจ้า
สรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่
แผ่นดินโลกจะเปรมเปร
ไม่มีใคร
สิ่งใดเท่าเทียม
พระองค์ผู้ทรงฤทธิ์เกรียง
เรายกย่อง เรายกย่องพระนาม
พระองค์
เราสรรเสริญถึง
เกรียงไกร